Stationary Weapons มันคืออาวุธขนาดใหญ่ที่ถูกติดตั้งอยู่กับที่และไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ โดยในเกมนี้มันจะมีอาวุธแบบนี้ทั้ง 9 ชนิดครับ เรามาดูที่ปืนแรกกันครับ Maxim MG มันเป็นปืนที่สามารถหาได้ในทุกๆด่านในเกมนี้ครับ และมันจะมีอยู่ 2 ประเภทให้เลือกใช้ ซึ่งแบบแรกก็คือแบบมีเกราะป้องกัน แล้วก็แบบไม่มีเกราะ โดยทั้ง 2 อย่างนี้จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันครับ โดยแบบแรกหรือว่าแบบมีเกราะข้อดีมันก็คือปลอดภัยมากกว่า แต่ด้วยเกราะที่ถูกปิดไว้อยู่ มันจะทำให้มองเห็นศัตรูได้ยาก ตาย แล้วก็แบบที่ไม่มีเกราะ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมีมุมมองที่กว้างกว่า แต่มันจะอันตรายมากกว่า เมื่อเทียบกับอันที่มีเกราะ เนื่องจากการที่ยืนยิงนานๆ มันจะทำให้ตัวเรากลายเป็นเป้านิ่ง แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ยังเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมครับ เนื่องจากมันเป็นปืนที่ยิงได้นิ่ง มีกระสุนกระจายนิดหน่อย แต่ก็มี damage ที่แรงครับ ซึ่งสามารถเอาไปสู้กับทหารราบได้อย่างสบายๆ หรือว่าจะเอาไปสู้กับยานพาหนะต่างๆ ก็ได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นเรือ ม้า หรือแม้กระทั่งเครื่องบินครับ เข้ามาเลย โอ้ ลงพื้นดีกว่า โดยรวมแล้วเป็นปืนที่ใช้งานดีมากๆ เนื่องจากโดยส่วนมากปืนนี้จะถูกติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะโหมด Operation และเมื่อคุณอยู่ฝ่ายป้องกัน การใช้งานปืนนี้ยิ่งใช้ดีขึ้นไปอีกครับ ตาย ตาย ควันมันจะเยอะไปไหนเนี่ย ปืน Maxim MG ผมให้ที่ A ครับ ปืนที่ 2 ปืนยิงระเบิด Becker Type M2 ปืนนี้สามารถหาเจอได้ในยานพาหนะทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น Behemoth เครื่องบินประเภท bomber แม้กระทั่งเรือครับ ไม่ผ่านเว้ย ถือได้ว่าเป็นปืนที่ยิงได้แรงมากๆ เนื่องจากมันมีขนาดกระสุน 20 มม และมันทำให้สามารถฆ่าศัตรูจำพวกทหารราบได้อย่างง่ายดายแต่ในส่วนของยานพาหนะ ปืนนี้จะยิงไม่ค่อยเข้าครับ จึงจำเป็นต้องใช้เครื่องมืออย่างอื่นเข้าช่วย ด้านซ้าย เอาตอร์ปิโดไป หุยลำ
An enemy dreadnought has arrived.
แป๊บนึงนะ <laughs> โดยรวมแล้ว Becker M2 มันเป็นปืนที่ใช้งานดีมากๆ มันยิงได้แรงแล้วก็รัว โดยมันจะเหมาะกับการเอาไว้ยิงทหารราบโดยเฉพาะเลยครับ ตาย ตายหมด หมดแล้วมั้ง อ้าว อีกตัวหนึ่งแกไม่รอดแน่ ปืน Becker ผมให้ที่ tier S อาวุธชิ้นที่ 3 Levens Projector ดูจากภายนอกแล้วมันเหมือน mortar ที่มีหลายรูครับ โดยด้านในมันจะใส่ระเบิดแก๊สเอาไว้ และในเวลาที่เรากดเปิดใช้งาน เจ้ากระสุนแก๊สจะถูกยิงออกไปในพื้นที่ที่กำหนด และมันจะทำให้พื้นที่ที่ถูกยิงเต็มไปด้วยแก๊ส ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นครับ เนื่องจากมันยิงได้แค่จุดเดียว และเราก็ไม่สามารถปรับระยะตามที่เราต้องการได้ <laughs> ผมให้ที่ดีแล้วกันครับ <laughs> อาวุธชิ้นต่อไปครับ ปืนใหญ่ BL 9.2 หรือที่เรียกสั้นๆว่า Siege Gun ผมชอบมองว่ามันเป็นปืนครกขนาดใหญ่ครับ มันมี damage ที่แรงและยิงได้ไกลมาก เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทุ่นแรงสลับฝ่ายกันได้เป็นอย่างดีครับ ว้าว โอ้ my god ด้านขวา แต่ข้อเสียหลักๆของปืนนี้ก็น่าจะเป็นอัตราการยิงที่ทำได้ช้า รวมถึงการ reload ที่ทำได้ช้าเหมือนกันครับ โดยมันใช้เวลา reload ตั้ง 12 วินาที ซึ่งถือว่านานมากๆ เร็วๆๆๆๆแล้วก็ผมขอแนะนำอยู่เรื่องหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มใช้ปืนใหญ่ชิ้นนี้ ทางฝั่งศัตรูบางส่วนจะอ้อมเข้ามาหาคุณครับ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ดังนั้นแล้ว เวลาที่คุณใช้งานปืนใหญ่ชิ้นนี้ ให้ดูแผนที่บ่อยๆ และระวังหลังให้ดีๆครับ เฮ้ย อยู่ไหนอะ เรียบร้อย แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษา เวลาที่ปืนใหญ่นี้พัง เราจะไม่สามารถซ่อมแซมให้ปืนใหญ่นี้ใช้งานได้อีกรอบครับ มันซ่อมไม่ได้อะโดยรวมแล้วมันเป็นอาวุธที่ดีครับ แล้วก็ใช้งานไม่ยาก ขอแค่ให้พวกคุณดูแผนที่แล้วก็กะระยะให้เป็นก็พอครับ แถมมือกับเท้าก็ต้องเร็วด้วย เพราะว่าคุณต้องใช้ทักษะนี้ในการแย่งใช้งานปืนใหญ่ แข่งกับเพื่อนร่วมทีม โอ้อะไรเนี่ย โถ่เอ้ยมาไม่ทัน ปืน Siege Gun จะมีให้ใช้ใน 4 ด่านครับ ได้แก่ด่านซอยซอง ด่านแรปเจอร์ เวอร์ดันไฮท์ ไม่ แล้วก็ด่านคาโปเลตโตครับ ปืนนี้ผมให้ที่ A ครับ อันต่อไปครับ ปืนใหญ่สนาม FK96 อีกหนึ่งอาวุธหนักที่สามารถหาพบเจอได้ในทุกๆแผนที่ที่มียานพาหนะ มันเป็นปืนที่ยิงได้แรงพอสมควร ซึ่งมันแรงพอที่จะสู้กับรถถังได้ โอเคได้ละ
50 attackers remain.
อยู่ด้านขวาสินะ และสามารถจัดการกับทหารราบได้อย่างง่ายดาย แต่ปืนใหญ่นี้ก็มีข้อที่ต้องระวังอยู่ครับ และข้อที่ควรระวังก็มี 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกปืนใหญ่นี้มีเกราะด้านหน้าที่บาง เมื่อศัตรูอย่างรถถังเห็น มันจะสามารถฆ่าคุณให้ตายคาที่ได้ ด้วยการยิงแค่นัดเดียว โอ้ยดีนะกดออกมาก่อน โดน อย่างที่ 2 เมื่อศัตรูเห็นคุณใช้งานเจ้าปืนนี้ มันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เข้าใกล้คุณมากที่สุด และมันจะฆ่าคุณ <laughs> ดังนั้นแล้วให้ระวังหลังให้ดีครับ โดยสรุปแล้วปืนนี้เป็นปืนที่มีประโยชน์มากครับ ในเรื่องของการจัดการรถถัง รวมถึงทหารราบ และในฐานะฝ่ายป้องกัน การมีเจ้าปืนสนามอยู่หลายกระบอก มันจะทำให้แนวป้องกันของคุณแข็งขึ้นไปอีก ปืนใหญ่สนาม ผมให้ที่ S ครับ ปืนใหญ่อันต่อไปครับ ปืนใหญ่ Coastal Gun มันเป็นปืนใหญ่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเกม แต่หน้าที่ของมันมีค่อนข้างจำกัด เนื่องจากมันมีไว้ใช้เพื่อจัดการกับเรือใหญ่โดยเฉพาะ อย่างเรือ L Class Destroyer แล้วก็เรือใหญ่ Dreadnought โดนไหม โอเคโดน เรียบร้อย แต่ข้อเสียของปืนใหญ่นี้ก็มีเยอะพอสมควรครับ เนื่องจากมันมีขนาดใหญ่และทำให้มันเป็นเป้าโจมตีได้ง่าย แถมพังได้ง่ายอีกด้วยครับ อุ้ย ส่วนข้อเสียอีกข้อของปืนนี้ก็คือ นอกเหนือจากเรือรบ มันก็เอามาใช้ยิงกับทหารราบได้ลำบากมากครับ ปืนนี้ ผมให้ที่ 4 ครับ อันต่อไปครับ Fortress Gun หรือว่าป้อมปืนใหญ่ที่มีบังเกอร์หนึ่งปืนที่ยิงได้ค่อนข้างแรง เนื่องจากการยิงครั้งเดียว มันจะยิงกระสุนออกมาทั้ง2ลูก เพิ่ม damage แบบคูณ2เข้าไปอีกครับ แถมปืนใหญ่ป้อมปราการนี้ยังสามารถ reload ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งถือว่าเร็วมากๆในโหมดของปืนใหญ่ และข้อดีข้อที่ 3 มันก็คือเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้งาน เนื่องจากศูนย์ควบคุมของปืนใหญ่นี้อยู่ใต้บังเกอร์ทำให้ผู้ใช้งานมีความปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่งครับ เอ๊ะ
We are losing objective Duff.
ไอ้บ้า นี่ห้องส่วนตัวเว้ย แต่บางทีมันก็จะมีคนเจาะเข้าไปได้ ถ้าหากว่าโชคร้ายนะครับ <laughs> Fortress Gun จะมีให้ใช้อยู่ 3 ด่านครับ ได้แก่ด่าน Empire Edge ด่านภูเขาแกลปป้า แล้วก็ด่าน Heligoland Bight โดยส่วนตัวผมชอบเอาปืนนี้มายิงเรือรบเป็นพิเศษ เนื่องจากมันยิงแรงมาก ยิงไปไม่กี่นัดเรือก็จมแล้วครับ
Our dreadnought has arrived.
เอาเฮ้ย โดนเฉย ตาย เปรี้ยง ตาย โอ้สองลำเลย
We have lost objective Apples.
ตาย นายก็ด้วย โอ้ my god โอเค
Feindsoldat in Sicht! Soldat da drüben! Objective Charlie.
Vorsicht! Ein Soldat!
We have lost objective Freddy.
โคตรสนุกเลยครับ เอา tier S ไปเลย อันต่อไปครับ ปืนใหญ่ SK45 Coastal Cannon ปืนนี้สามารถหาเล่นได้ในด่านซีเบิร์กเท่านั้น ส่วนมากตำแหน่งของมันจะถูกตั้งอยู่บนท่าเรือ แล้วก็บนชายฝั่งครับ มันมีหน้าที่ในการใช้จัดการกับเรือรบ แล้วก็เรือเหาะ เป็นปืนที่ยิงได้ค่อนข้างแรง และยิงได้ไกลมากๆ เพียงแค่ยิงใส่เรือตอร์ปิโดสัก2ลูกก็น่าจะพังแล้วครับ โอเคโอเคโอเค ไปก็ได้ครับ Coastal Cannon ผมให้ที่ B ตอนนี้เราถึงอันดับสุดท้ายแล้วครับ ปืนต่อต้านอากาศยาน QF1AA Yes Yes มันเป็นปืนที่มีความสำคัญมากครับ อย่างที่รู้กันดีว่าในเกมนี้ ยานพาหนะเครื่องบินมันจะโกงมากๆ ถือว่าเป็นฝันร้ายของเหล่าทหารราบเลยแหละครับ เฮ้ยเดี๋ยวซึ่งปืนต่อต้านอากาศยานอันนี้ มันจะถูกใช้เพื่อแก้ทางเครื่องบินโดยเฉพาะ ตาย แถมปืนนี้ยังสามารถเอามาใช้กับคนได้ด้วยครับ อุ้ย และในส่วนของ Artillery Truck มันก็มีรุ่นที่ติดตั้งปืนต่อต้านอากาศยานอยู่ครับ และมันจะทำให้ใช้งานง่ายมากขึ้น อ้าวไม่มีนักบิน และหลังจากนี้จะเป็นส่วนของ gameplay ซึ่งเป็นช่วงที่ผมทะเลาะกับเรือเหาะฝ่ายตรงข้าม โดยภายในครั้งนี้ฝั่งศัตรูมีเรือเหาะตั้ง3ลำครับ และผมต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการต่อสู้กับพวกมัน เยี่ยม วู้ วู้ วู้เก๋อ อะไรเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตาย ควาย ปืนนี้ผมให้ที่ S ครับ มีประโยชน์มากๆ หมดไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับปืนใหญ่ในรูปแบบต่างๆ ตอนนี้ผมทำคอนเทนต์ของเกมภาค1ใกล้หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลืออีกหนึ่งคลิป ก็คงจะเป็นคลิประเบิดรูปแบบต่างๆ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Hey, Mommy, I'm a baby waby. I want Mommy Wommy to give me white sauce from her juggy wuggies. Yummy. I want Milky Wilkies from Mommy's booby woobies. I'm so silly willy. I took a poopy in the bed. Mommy, please help me clean it up.